ความต้องการการเปลี่ยนแปลงครับมันมีอยู่ในตัวทุกคนนั่นแหละครับ แต่ผมไม่อยากให้มองว่า แค่เด็กจบใหม่คนนึงเนี่ยมันจะไปทำอะไรได้มันจะแก้ไขปัญหาอะไรได้กับปัญหาที่ใหญ่ เราก็เลือกที่จะเป็นหนึ่งฟันเฟืองใช่ไหมครับที่จะพัฒนาที่จะแก้ไขปัญหาได้ถูกต้องไหมครับถ้าไม่มีใครเริ่มแล้วเมื่อไหร่มันจะเริ่มเมื่อไหร่มันจะเกิดขึ้น
เมื่อไหร่มันจะไปข้างหน้าได้
ใช่ไหมครับก็อยากให้มองว่าเราทุกคนคือฟันเฟืองอีกหนึ่งฟันเฟืองที่ทำให้ ความอยากเปลี่ยนแปลงของเราเนี่ยมันก้าวต่อไปครับ
ในหน้าสื่อปัจจุบันนี้นะครับ เราก็จะเห็นผู้คน สังคมของเรามีเรื่องมีราวมีประเด็นที่พูดคุยกัน ในหนึ่งของหน้าสื่อนั้นมีอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจคือทนาย เราก็จะเห็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันทางการเมือง หรือประเด็นที่เกี่ยวกับครอบครัวความแตกแยกเรื่องเล็กๆน้อยๆในสังคม หนึ่งในนั้นมีทนายยืนอยู่ เคียงข้างประชาชนหรือในรายการต่างๆรวมถึงความฮิตความน่าสนใจของซีรีส์ดังๆหลายเรื่องก็จะมีทนายเป็น ตัวละครหนึ่ง ใน เนื้อหานั้น วันนี้โชคดีเหลือเกินที่จะมาได้นั่งคุยกับนิสิตคนรุ่นใหม่ ที่สนใจด้านกฎหมาย เป้าหมายอาจจะไม่ใช่ทนายอาจจะเป็นนักกฎหมายหรือนักวิชาการด้านกฎหมายหรืออื่นๆในสังคม อยากมาพูดคุยกับน้องไตเติ้ล
ครับ
กับน้องเฟรมนะครับในฐานะคนรุ่นใหม่ของคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยพะเยา ว่าเด็กรุ่นใหม่เขาสนใจเรียนทนายเรียนกฎหมาย เพราะอะไรมีเหตุผลอะไรมีแรงจูงใจอะไรนะครับ ถามแรกเลยครับไตเติ้ลมาจากไหนเป็นยังไง
ก็ ถ้าเท้าความนะผมก็ เรียนอยู่ที่พะเยานะครับเพราะว่ามัธยมเรียนอยู่ที่โรงเรียนสาธิตครับสาธิตมหาวิทยาลัยพะเยาของเรานะครับก็ถ้าถามว่าเริ่มเรียนกฎหมายเพราะอะไรเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ถ้าพูดถึงอาจจะเริ่มจากความผิดหวังก็ได้ครับพูดงี้ก็ได้เพราะว่า
เออ
อย่างที่ทราบนะครับโรงเรียนสาธิตเป็นสายวิทย์คณิต
ครับ
ก็จะไม่มีสายสังคมใช่ไหมครับมันก็
อืม
ไม่มีในแง่มุมนี้แล้วก็
อืม
เริ่มแรกความต้องการของเราอยากเป็น แน่นอนครับจบวิทย์คณิตก็ต้องเรียนวิทย์สุขภาพ
อืมอืม
ต้องไหมครับแล้วพอมัน สอบไม่ติดครับก็ผิดหวังมาว่าก็กลับมาย้อนดูตัวเอง
อืมอืม
ครับว่า เอ๊ะสุดท้ายแล้ว สิ่งที่เราชอบจริงๆหรือว่าที่มันมาจากความถนัดของเราครับโดยที่เราไม่ต้องพยายามอะไรมาก
อืม อืม
มันคืออะไร
อืม
ผมก็กลับมองว่าเอ๊ะผมก็ทำองค์การนิสิตครับองค์การนักเรียน
ครับครับ
ที่โรงเรียนสาธิตก็เป็นพิธีกรมั่งทำกิจกรรมอย่างนี้มาตลอดผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือเราอาจจะต้องมองหาอาชีพที่
ครับ ครับ
เกี่ยวกับการพูด
อ่า
หรือหาอาชีพที่เกี่ยวกับการตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คิดว่างั้นกฎหมายคืออีกตัวเลือกหนึ่งที่ดีของเราครับผมก็เลยมองแบบนี้ก็เลยอยากเรียนกฎหมายครับ
ครับ เป็นจุดแรก
ใช่ครับ
อกหักมาก่อน
อกหักก่อนอกหักก่อนครับแล้วก็มาใช่ครับ
<laughs> แล้วก็มาดู ตัวเอง อ่า เฟรม
ค่ะ
มายังไงอยู่เชียงราย
จุด ใช่ค่ะจบมาจากโรงเรียนเทศบาล6ค่ะนครเชียงราย
อ่ะ ครับครับอืม
ก็เรียนสายวิทย์คณิตมาตั้งแต่เริ่มเลยค่ะแต่ว่าชอบกฎหมายมาตั้งแต่แรกเพราะว่า
อืม ครับ
เหมือนในกิจกรรมต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะได้รับเลือกเป็นผู้นำตลอดอย่างแบบตอนมปลายก็ได้เป็นประธานสายด้วยอะไรเงี้ยค่ะได้ลงสภาได้อะไรด้วยเรารู้สึกว่า
อืม อ่าอ่า ครับ
เรามีความสามารถด้านการพูดเล็กน้อยมีความเป็นผู้นำอะไรเงี้ยเพื่อนเชื่อความตัดสินใจของเรา
อืม อืมอืม อ่า
กฎหมายก็เลยเป็นแรกๆเลยค่ะ
อ่า
แต่ทีเนี้ย พอเราอยู่สายวิทย์คณิตก็เหมือนน้องไตเติ้ลเลยค่ะ
ครับ
ครับ
เราถูกแบบว่า
ใช่
ไซโคว่าเออสาย
อ่า
ใช่ครับ
วิทย์เนี่ย
ต้อง
ใช่ครับ
มันเออ
อ่า
ไปเป็นหมอเป็น
นะ ใช่
แพทย์
พยาบ
แพทย์พยา
เป็น
าล
บาล
พยาบาลอ่า
ใช่
ใช่ครับ
ค่ะ
อ่า
ใช่ครับ
แต่แล้วก็อกหักเหมือนกัน
อ่า
อกหักเหมือนกันแล้วก็มานึกออกว่าอ้าวจริงๆตอนแรกนี่อยากเรียนกฎหมายนี่อะไรเงี้ยค่ะก็เลยมาเลย
อืมอืม มา
มากฎหมายเลย
เหตุผลทำไมต้องเลือกมหาลัยพะเยาอีก
ตรงเด่งมาเลย
เออ
คุณแม่ชอบด้วยค่ะ
อะ
ตอนแรกคุณแม่ชอบด้วย แล้วก็จริงๆก็เป็นที่ที่สองที่หนูเลือกด้วยค่ะ
อ๋อ อ่า
ใช่ใกล้บ้านด้วยเงียบ
ใกล้บ้านนะอ่า
ไม่ค่อยมีแบบไม่ค่อยมีอะไรให้วอกแวกอะค่ะ
นี่ครับ อ่า
เป็นแบบสาย
<laughs>
โฟกัสเต็มที่
introvert ใช่โฟกัสการเรียนเลยเต็มที่
โฟกัสเต็มที่
เออ
เลยใช
ใช่ครับ
เรา
่
ก็
เต้น
ชัดเจนครับผมอยู่ที่โรงเรียนสาธิตเนาะม.พะเยาแล้วก็ใช้คำว่าถ้ากรีดเลือดออกมาเนี่ยคือม่วงทองเลยเพราะผมเรียนตั้งแต่ม.1
อืม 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 โอเค
ก็
อ๋อ
เลยตัดสินใจว่าทั้งความผูกพันที่นี่ครับก็
ผูกพันกับใครผูกพันสถาบันหรือผูกพันบุคคล
ผูกพันกับสถาบันครับสถาบัน
<laughs> โอเค
ใช่ครับก็ได้ร่วมงานกับมหาวิทยาลัยบ่อยครับก็เลยว่าโอเคงั้น
ครับ อ๋ออืม
เราอยู่ที่นี่แหละ
ครับ
เราก็เป็นมหาวิทยาลัยที่เรียกว่า
อืม
มหาวิทยาลัยใหม่แล้วก็
อืม
ดังเรื่องนิติด้วย
ใช่ครับใช่แล้วก็ต้องการ การพัฒนาผมก็เลยว่างั้นเราอยากเป็นบุคลากร
ส่วนหนึ่ง
ให้มันมีใช่ครับเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาของมหาวิทยาลัยอะไรเงี้ยครับ
ครับอืม
ใช่
แล้วนอกจากเลือกที่นี่ มีแรงบันดาลใจมีต้นแบบอะไรไหมเฟรม
เฟมีค่ะก็จะเป็นจาก
ครับ
พี่คนหนึ่งที่เขาเป็น creator ใน TikTok ค่ะช่องเขาชื่อว่ากัปตันคนเนิร์ดค่ะ
อ่า เออ
ใช่พี่คอนเทนต์เนี่ยหลักๆของพี่เขานะคะก็จะเป็นการเอาประเด็นสังคมอะค่ะมาที่แบบกำลังเด่นๆดังๆเลยแล้วก็เอามาวิเคราะห์ว่าทำไมประเด็นนั้นมันถึงผิดทำไมคนถึงบอกว่ามันผิดแล้วมันมีกฎหมายตัวไหนหรือสิ่งอะไรที่มันเป็นเหตุผลว่าสิ่งนี้มันผิดซึ่งส่วนใหญ่มันก็จะเป็นด้านกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่า
เออเออ ครับ อืมฮึ อืม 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 ครับ
เออพี่เขาสามารถเอากฎหมายสิ่งที่เราเรียนอยู่อย่างเงี้ยค่ะมาอธิบายให้คนทั่วไปเขาเข้าใจได้ง่ายๆ
อืมอืม อืม
รู้สึกว่าดูพี่เขาแล้วรู้สึกว่ามันอยู่ในชีวิตเราจริงๆมันไม่ได้ห่างไกลชีวิตเราเลยอะไรเงี้ยค่ะมันเป็นแบบอยู่ในชีวิตประจำวัน
อืม อืม อ่าที่กามาลง
ใช่
อ่าเรียนด้านกฎหมายนี่ก็จากพี่คนนี้เลยเหรอ
ใช่ พี่คนนี้เลย
เราเราเรา
หน้าของผมนะครับของพี่เฟรมจะเป็นแบบใหม่หน่อย
เออเต้น
อ่
เออ
จะเป็นจับต้องได้เป็นกฎหมายในชีวิตประจำวัน
า
อืม
แต่ของผมเนี่ย ผมส่วนตัวชอบประวัติศาสตร์ครับก็
อืม
ถ้ามองเนี่ยผมชอบวินสตันเชอร์ชิลครับ
อ่า
ที่เป็นนายกรัฐมนตรีของอังกฤษนะครับแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เป็นนักกฎหมายแต่ผมชอบ
อ่าอ่าอ่า อ่า
ในการตัดสินใจครับของเขาชอบในการที่
อืม
ในช่วงที่คนอื่นยากลำบากเนี่ย
อืม
ช่วงที่คนอื่นต้องหาผู้นำสักคนหนึ่งครับ
อืมอืม
เขาคือคนนั้นครับเขาไม่ใช่นักการเมืองที่เก่งที่สุด
อืม
ไม่ใช่นักการเมืองที่มีชื่อเสียงที่สุดได้ความนิยมมากสุดแต่เขาก็คือนักการเมืองที่
อืม
ทำให้ประเทศผ่านพ้นไปจากวิกฤตตรงนี้ครับผมก็เลยเหมือนกันครับก็เหมือนกับนักกฎหมายก็พูดตามตรงใช่ไหมครับถ้าไม่เกิดปัญหาเขาก็ไม่มาหาทนายหรอก
อืม อืมอืม
อืม
อืมอืม
ถูกต้องไหมครับผมก็อยากเป็นนักกฎหมายที่ จะพาลูกความของผมเนี่ย
อืมอืม
ออกจากปัญหานั้น
อืม
ใช่ครับ
โอ้เชื่อมั่นขนาดนั้น
เชื่อมั่นครับผมก็ อยากใช่
พอตัวอ่า
<laughs> ก็อยากเป็นนักกฎหมายที่ดีครับที่พาให้ลูกความเนี่ยพ้นจากวิกฤตของตัวเอง
เออเรามีคุณสมบัติอะไรที่จะไปช่วยเขาตอนนี้สอง เพิ่ง2 ปีเองนะมีแต้มมี item อะไรมากพอหรือยังอ่ะ
ก็ถ้าพูดถึงที่ผมมีมากกว่าคนอื่นนะครับที่เป็นแต้มต่อนะ
อ่า อ่า อ่าอ่า
กับคนอื่นก็ผมคิดว่าได้เป็นประสบการณ์การทำงานครับ
อ่า
เพราะว่าผมก็ทำงานให้ทั้งเรียนทั้งให้คณะมาตลอด
อืม
ตอนนี้เราสองคนก็อยู่สโมสรนิติศาสตร์นะครับ
ครับครับ
ใช่ครับก็พูดถึงเรื่องการทำงานเป็นระบบการทำงานเป็นทีมเรื่อง
อืม
ใช่
ของการตัดสินใจอย่างเงี้ยครับผมคิดว่าจุดนี้น่าจะเป็นจุดแข็งของผมอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม อืมครับเหมือนกันไหมเฟรมทำงานกับสโมกับ
ใช่ ใช่ก่อนหน้านี้เฟรมเป็นชั้นปีมาก่อนเป็นคณะชั้นปีของนิติศาสตร์มาก่อนค่ะแล้วก็ประสบการณ์ของมัธยมด้วยเป็นแบบตัวแทนโรงเรียนอะไรเงี้ยมีมาบ้างแล้วใช่ค่ะ
อ่า อ่า ครับ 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 อืมอืม อืมอืมอืม คิดว่ากฎหมายจะช่วยเราได้เยอะไหม
โอ้เยอะหนูคิดว่าแบบ
2 ปีนี้ได้เรียนวิชาอะไรบ้างที่โอ้โหจับต้องได้แล้วฉันจะต้องต่อตัวนี้ไป มีอะไร
อ๋อ
ถ้ามันชัดเจนก็
บ้างด้านไหน
อ่าอย่างเฟรม
อ่าเฟรม
ครับ
ตอนนี้คิดว่าจะเป็นภาษีค่ะ
ภาษี
ใช่ภาษี
โอ้โหนะกฎหมายอ่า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 
ครอบครัวใช่ตัวที่แบบว่ารู้สึกว่าเรียนไปแล้วเห็นได้ชัดได้ใช้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ของปีนี้ก็เพิ่งจะได้เรียนก็จะเป็นเรื่องของมรดก
นะมรดก
ค่ะอาจารย์ก็จะบอกว่าเออมันคดีที่เป็นเกี่ยวกับมรดกเนี่ยค่อนข้างเยอะใช่ค่ะ
อืม คนนี้เขารวยเธออาจจะรับงานเขาก็ได้
อ่า
<laughs> จะจ้างเขาไหมเนี่ยถ้าเขาเชี่ยวชาญด้านนี้
จางครับ ต้องยอมครับต้องยอมพี่เฟรมจริงๆถ้าเรื่องนะ
อ่า อ่า
เรื่องความเชี่ยวชาญ
แล้วผมสนใจอะไรคือกฎหมายมันมีหลาย ด้านหลายทางใช่ไหม
ครับ
ถ้าเฉพาะเนี่ยอะไร
ถ้าเฉพาะถ้าพูดตามตรงก็ยังเรียนไม่มากเนาะใช่ครับพี่เฟรมยัง
เออปีสอง
ครับครับ
เรียนไม่มากยัง
อ่า
ยังเป็นพื้นฐาน
ไม่ครบใช่ครับยังเป็น
อ่า
อ่า
พื้นฐานแต่ถ้าพูดถึงถ้าชอบนี่น่าจะเป็นปีหนึ่งมาเจอก็แพ่งใช่ไหมครับ
อ่า
อ๋อ
แพ่ง
อืม
แพ่ง
ใช่ครับแพ่งพาณิชย์อะไรเงี้ยครับน่า
อืม
แขนงมันเยอะ
จะโอเค ใช่ครับใช่ครับต้อง
อืม
รอดูไปก่อนเนาะว่าจะยังไง
อ่าต้อง
ขึ้นมานี่ตรงกับจินตนาการตัวเองไหมมาสายวิทย์แล้วพอมาทางนิติทางสายศิลป์เนาะ มันพอไปได้ใช่ไหมหรือว่าตรงกันไหม
ก็ พูดถึงถ้าผมพูดมุมมองของคนภายนอกก่อน
อืม
เขาก็จะมองว่า สายศิลป์สายสังคมเนี่ยง่าย
อืม
เขาจะมองว่ามันคือความง่ายกว่าเขาจะมองว่ามันเป็นรองนะครับจากสายวิทย์คณิต
อืมอืม อืม อืม เออเอออืม
แต่จริงๆแล้วครับ ความยากง่ายของทุกสาขาวิชาครับไม่ว่าจะเป็นศิลปะหรือว่าสายสังคมเหมือนเรานะครับ
ครับ อืม
ก็ต้องมีความเชี่ยวชาญในแบบของตัวเองถูกต้อง
อืม
อืม
ไหมครับพี่เฟรมมันก็
ใช่
ยากครับทุกอย่างคือยาก ในการที่เราจะเป็น อาชีพที่ดีนะครับสมมติว่าผมอยากเป็นทนายที่ดีผมก็ต้องเรียนกฎหมายใช่ไหมครับมันก็จะเป็นความมีความยากของตัวเองทั้งนั้นนะครับ
อืม อืม
ใช่
อืม
ใช่ครับ
อืม
ทุกอย่างมันยากหมด
ใช่ครับไม่ว่าสายอาชีพอะไรเนาะ
อืมใช่
ใช่ครับก็มีความสำคัญของตัวเอง
อืมอืม ครับ
อืม
ใช่ครับ
ครับ ทีนี้ พอคิดว่า2 ปีมาแล้วมาครึ่งทางนี้ตรงใจไม่ตรงใจอย่างไรจะถอยกลับหรือว่าถ้าจะเดินหน้าต่อเนี่ย พอถึงปีสี่แล้วคิดว่าจะไปอาชีพไหน เพราะบางทีก็เรียนกฎหมายมาก็อาจจะไม่ได้วางแผนไว้แต่สำหรับเราสองคนรู้สึกว่า
ครับ
ค่อนข้างทำกิจกรรมใช่ไหมก็มีอะไรอาจจะมองเห็นก่อนเพื่อน
อืม
ครับ
คิดว่าไปทางไหน
ถ้าพูดถึงสายงานของกฎหมายก็เยอะใช่ไหมพี่เฟรม
อืมอืม
เยอะเยอะ
ก็เยอะแต่ถ้าเอาผมพูดถึงณตอนนี้
อืม อืม
ก็อยากเป็นสายกฎหมายนะครับสายเป็นทนายเป็นอัยการผู้พิพากษาอะไรไปอย่างเงี้ยถ้าสอบได้อย่างเงี้ยนะ
ครับ อืม
อืมอ่า
เรียก
ครับ
อ่าอ่า
ว่าถ้าสอบได้
นะครับ
ก็ยังเป็น เรียกว่าเป้าหมายของเราก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่
อ่า
ครับ
นะครับยังไม่เบนเข็มไปไหน
ใช่
ครับ
นะครับยังประมาณนี้
ครับอันนี้ไปมรดกภาษีมรดกหรือว่าจะไปทำ
อ่า คือถ้าเป้าหมายสูงสุดก็คงยังเป็นสายกฎหมายเหมือนเดิมค่ะยังอยากเป็นอัยการอยู่
อ่า จะ ครับ
แต่ทีเนี้ยคืออย่างเทอมเนี้ยค่ะเพิ่ง
อืม
ค้นพบเพิ่มเติมว่าเราไปเรียนมันมีวิชาเอกเลือกใช่ไหมคะของปีสามแล้วหนูอะเลือกเรียนแขนงเกี่ยวกับการทูตและกงสุลอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมอืม
เรารู้สึกว่ามันน่าสนใจมากแล้วก็โอกาสเติบโตมันเยอะ
เออ ครับ
ได้เรียนรู้ตลอดตลอดอย่างแบบปัจจุบันนี้เราเรียนเรื่องของกฎหมายอยู่ใช่ไหมคะแต่ในอนาคตเราก็จะไปเรียนกฎหมายของต่างประเทศ
ครับ อืม
ในเรื่องของภาษาโอกาสเติบโตมันเยอะ connection อื่นๆเพิ่มเติมก็ยังก็มีเบนไปทูตบ้าง
อืมอืม อื มอืมเธอกำลังคิดถึงเขมรหรือว่าคิดถึงประเทศเพื่อนบ้านอยู่หรือเปล่า
อะไรเงี้ย <laughs> อยากจะเป็นแบบเออส่วนหนึ่งในการเจรจา
<laughs> เออ อ่
อ่า
ช่วยเหลือ
า
ถ้าเป็นไป
ประเทศ
โอ
ได้อ้าวถ้าเป็
ถ้าเป็นไปได้
้นั่น
นไปได้
อ่า
เลย
ถ้าเป็นไปได้พี่ผมอยากช่วยนะอยากช่วยประเทศนะครับ
อ่าอยากจะให้มันแบบ
ครับครับอืม
ลงตัวดี
ใช่ครับ
เอ๊ะ
ๆใช่
ใช่ครับ
ทำไมเราพวกเราถึงคิดแบบนี้ว่าสองเพิ่งปีสองก็ขึ้นสามใช่ไหม คือทำไมถึงคิดถึงประเทศคิดถึง คนอื่นอะไรเงี้ยมันมีอะไรที่เป็นจุดที่ทำให้เราต้องสนใจชุมชนสังคม คนอื่นอืม
ถ้าอย่างนั้น
เพราะ
อืม
เพราะว่าเราไม่อยากให้คนรุ่นหลังต้องลำบากเท่าเรา
ใช่ครับใช่ครับมันก็
อืม เฮ้ย รุ่นพวกเธอนี่ลำบากมากใช่ไหมกับมรดก
อืมก็จะเป็นเรื่อง
ที่รุ่นพี่ๆรุ่นลุงๆเนี่ยมอบให้ใช่ไหม
<laughs> เอาไม่ใช่
ก็
วิจารณ์ได้เอาให้วิจารณ์ว่ารุ่นลุงอ่ะเออเขาทำอะไรผิดพลาดมาแล้วก็เขาควรแก้ไข
ถ้าเห็นได้ชัดก็น่าจะเป็นการเมืองเนาะ
อ่า
อืม
ใช่ครับถ้า
อืม
อืมอืม
เป็นเรื่องถ้าสมมติว่าพูดถึงแง่มุมของการเมืองเนี่ย
ครับ
ก็ใช้คำว่า มันก็จะเป็นใช่ครับมันถ้าพูดถึงเมื่อก่อนก็จะเป็นไปตามรูปแบบเกมของ
มันดีได้กว่านี้
บ้านใหญ่นะครับของ
มัน
อ่า
พรรคการเมืองบ้านใหญ่
อ่า
อ่า
แล้วก็ ด้วยนโยบายด้วยความมั่นใจในผู้นำตอนนั้น
อืม
ทางเลือกนั้นก็อาจจะเป็นทางที่ดีที่สุดก็ได้
อืม
ใช่ใช่
ถูกต้องไหมครับแต่หมายความว่าพอถึงจุดเนี้ยเราเห็นปัญหาว่า
อืม
เราสามารถแก้ไขปัญหาได้นะโดยที่ไม่ต้องเด็ดขาดขนาดนั้นเราแก้ปัญหาได้นะโดยที่ไม่ต้องให้มัน
อืม
ออกมาเป็นแบบนี้
อืม
พูดอย่างนี้ดีกว่าครับก็คงใช้คำว่าผิดพลาดไม่ได้แต่ในสถานภาพสังคมตอนนั้นน่ะ
อืม อืม อืม
ในสถานการณ์สังคมตอนนั้นน่ะ ทางเลือกนี้อาจจะเป็นทางเลือกดีสุดแล้วก็ได้แล้วพอมันเป็น
อืม
generation เราใช่ไหมพี่เปรมก็
อืม
เหมือนเราได้เก็บมาเรื่อยๆ
ใช่ใช่ มีประสบการณ์มาแล้วแล้วก็
อ่า
เห็นใช่
ใช่ไม่ทำให้ประวัติศาสตร์มันซ้ำรอย
มัน ไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้น
ใช่ใช่
เฟรมไม่ต้องออมพูดมาเลยว่ารุ่นลุงเป็นยังไงไอ้นี่เริ่มเป็นทนายนักการเมืองแล้ว
<laughs>
อ่า
<laughs> เธอเธอจะเออ
ก็ คือส่วนตัว แรงบันดาลใจที่มาเรียนนิติด้วยก็จะเป็นในเรื่องการเมืองค่ะ
เออ เออเออ อืม
ส่วนตัวหนูรู้สึกว่า คือไม่ใช่ถึง generation หนู
แต่
generation ก่อนหน้าเขาก็แบบมีอะไรใหม่ๆที่ประชาชนหรือว่าพวกหนู
อืม
gen อื่นๆควรได้รับมันสามารถดีได้มากกว่านี้
อืม อืม
ได้เห็นตัวอย่างมาข้างต้นแล้วแบบอย่างเรื่องที่มันไม่จำเป็นก็
อืม อืม
หยิบขึ้นมาเป็นประเด็นที่มันจำเป็นเฉยเลยอะไร
ใช่ครับ
อืม
มาแทนประเด็นที่มันสำคัญตอนนี้เนาะ
อย่างเงี้ย ใช่ใช่
อืม
แบบแล้วก็ปัญ
เรื่องที่ควรทำไม่ทำ หรือ
ใช่ครับ
อ่า
ละเลย
ใช่ครับ
<laughs> อ่า
หรือเพิก
ใช่
ใช่ใช่เพิก
เฉย อ่
ใช่ครับ
เฉยไปอะไรเงี้ย
า เรื่องที่มันรู้สึกว่าต้องแก้ไขต้องทำให้มันถูกต้อง กับ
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 ข้ามไป
สมรู้ร่วมคิด
ใช่ครับ
อ่า
ทำให้มันเป็นประโยชน์ส่วนตัว
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่
อืม มุมมองพวกนี้เนี่ยเด็กรุ่นใหม่คิดว่ากฎหมายหรือสิ่งที่เราเรียนเพื่อนๆที่อยู่ใน
คณะ
ในคณะเขาคิดเหมือนเราหรือเปล่าหรือว่ามีแตกต่างจากที่เรา
อืม
งั้น
ก็จะมีแบบเราด้วย
ใช่ครับ
อืม
กับอีกแบบหนึ่งคือนิติมันไปได้ไกล
อืม
เอาไว้ป้องกันตัวเองด้วยครอบครัวด้วย
ใช่ครับ
อืม
อะไร
ก็ถ้าพูดอย่างนี้พูดแทนยากเนาะพี่เฟรม
อืม
อ่าใช่
เพราะว่า การเมืองเป็นเรื่องของทุกคน
ใช่การเมืองเป็นเรื่อง
อืมอืม
ใช่ครับการเมืองเป็นเรื่องของทุกคนก็
ของทุกคน
ผมพูดอย่างนี้ดีกว่าครับความคิดของทุกคนเนาะที่มีเกี่ยวกับการเมือง
อืม
อืม
มันคือพยายามทำให้อยากให้มันดีทั้งนั้นแหละครับ
เอออยากให้
อืม
ไม่มีใครอยากให้ประเทศถดถอยหรือว่า
ดี
ไม่แต่ว่ากฎหมายส่วนใหญ่ก็นักการเมืองออกใช่ไหม
การเมืองถดถอย
มันต้องผ่านสภานี่
ใช่ครับนี่เป็น
อ่า ใช่
แต่คนออกกฎหมายกลับไม่ได้ใช้กฎหมาย
นิติบัญญัติ
อ่า
เออเออ กฎหมายไว้ขัง คุกเอาคนจนขังคุก คุกไว้ขังคนจนใช่ไหม
ผูกไปขังคนจน
เออเออคิดเรื่องนี้ยังไง
อืม
อืม
หนูคิดว่า คือเขาไม่ได้มีตัวเลือกเท่าเราอย่างเรา
อืม
ส่วนใหญ่อะไรเงี้ยค่ะปกติก็จะมีฐานะปานกลางใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
แต่คนที่เขายากจนอะไรเงี้ย
อืม
คือเอาพูดตรงๆเลยนะคะในคุกเนี่ยมันอาจจะมี
อืม
สิ่งที่ใช้ในชีวิตประจำวันครบกว่าข้างนอก
อืม
อาหาร หรือว่าสุขภัณฑ์ต่างๆ
อืม
การได้ไปหาหมอการได้อะไรอย่างเงี้ยเข้าไปข้างในอ่ะมันมีสวัสดิการตรงนี้เยอะกว่าที่เราต้องขวนขวายใช
อืม บางคน ถูกออกจากคุกละ ก้าวออกมาอีกก้าวเดียวก็อยากกลับเข้าคุกใช่ไหม
่ ใช่ ใช่ค่ะ
อืมน่าสนใจ
อยู่ข้างนอกมันต้องเหมือน ยากลำบากต้องพยายามหาเลี้ยงตัวเองบ้างครอบครัวบ้างเราต้องคิดถึงคนอื่นใช่
การยอมรับ
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับอืม ทีนี้ มีอะไรจะแนะนำน้องๆจะตามมาเรียนกับเติ้ลกับ
พี่เฟรม
พี่เบมอ่า
ก็ครับก็ฝากน้องๆนะครับถ้าสนใจนะครับด้านกฎหมายสายงานของกฎหมายนะครับเพราะว่า เรียนจบกฎหมายเนี่ยไม่จำเป็นต้องว่าเป็นทนายไม่จำเป็นต้องเป็น
ไม่จำเป็นต้องเป็น
อืม
อัยการก็ยังมีสายงานอีก
ใช่ เยอะ
มากมายนะครับที่รองรับถ้าเริ่มจาก น้องๆชอบแล้วก็บุคลิกภาพหรือว่าสภาพของตัวเองเนี่ยตรงกับสายงานของกฎหมายก็ คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยพะเยายินดีต้อนรับครับ
อืมพี่จะต้อนรับน้องอย่างหนักใช่ไหม
ตอบโจทย์ อย่างดี
อย่างดีครับอย่าง
เอ้ยอย่างดี
<laughs> อย่างดี
ดี
โอเค
อย่างดี
ทีนี้ลืมไปว่า คือสิ่งสำคัญเนาะในการมาเรียนเนี่ย ที่นี่เรียนทำไมต้องมาเรียนที่นี่บอกน้องหน่อยมันต่างกันจากที่อื่นยังไงทำไมต้องมาเลือกพี่ๆเนี่ยจะมาเป็นรุ่นน้องพี่เนี่ย
ก็อย่างแรกต้องชื่นชมอาจารย์ก่อน
เออ
อาจารย์ของคณะเราเป็นอาจารย์ที่มีคุณภาพ มีประสิทธิภาพแล้วก็พยายามช่วยเหลือนิสิตทุกคนอย่างเต็มที่จริงๆเป็นอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญมีความรู้
อืม ครับ อืมอืม
เรียนกับท่านนี่คือได้ทั้งความรู้ได้ทั้งประสบการณ์
อืม
แล้วก็คณะชอบพา
อืม
guest ต่างๆมาแนะนำเรา
อ่าอ่า
อย่างเช่นทนายข้างนอก หรือว่าทูตที่เขาเป็นทูตจริงๆ
อืม อืม
ล่าสุดก็ท่านเลขาใช่ไหมครับท่านเลขานิติบัณฑิตยสภาใช่ครับก็พามา
อัยการใช่ท่านเลขา ใช่ใช่ พา
อืม
ครับ
มา
ก็มองว่า บุคลากรของคณะเรานะครับก็
มีคุณภาพเลย
มีใช่ครับเป็นอาจารย์รุ่นใหม่ด้วย
ใช่ ใช่
อืม
มีความเข้าใจนิสิตนะครับ
ครับ
แล้วก็คณะเราก็ติด top นิติด้วยในของประเทศใช
ใช่ครับ ใช่ครับก็
่
ยังมองว่าทั้งคณะของเรานะครับแล้วก็ท่านคณบดีก็ยังมองว่า เรายังไม่จะไม่หยุดแค่นี้
ยังไม่หยุด
เราจะไปอีกพัฒนาขึ้นอีกครับ
ไปด้วยกันไปได้ไกล
ใช่ครับ
นะคะ
เนี่ย
ถ้า
<chuckles>
น้องๆ จะมาเรียนต่อเราก็จะทำให้ดีที่สุดเพื่อให้น้องๆครับ ใช่ครับให้น้องๆได้มาเรียนให้ได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ
อืม ใช่
อันนี้คณบดีจ้างมา PR
อ้าวไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ คือท่านค่อนข้างท่าน
ไม่ใช่ครับ
อันสุดท้ายเลยว่าสิ่งที่เราเรียนเนี่ย มีความเชื่อมั่นมากน้อยแค่ไหนที่จะไปเปลี่ยนแปลงสังคมชุมชนในอนาคต
ถ้าถามผมนะครับ
ครับ
ความต้องการการเปลี่ยนแปลงครับ
อืม
มันมีอยู่ในตัวทุกคนนั่นแหละครับ แต่ผมไม่อยากให้มองว่า แค่เด็กจบใหม่คนนึงเนี่ยมันจะไปทำอะไรได้มันจะแก้ไขปัญหาอะไรได้กับปัญหาที่ใหญ่
อืม อืมอืม
ผมอยากให้ทุกคนมองว่า
อืม
โอเคเรา จบใหม่เราไม่มี connection หรอกเราไม่มีรู้จักนักการเมืองไม่รู้จัก
อืม
ใครที่มีบทบาทสำคัญในสังคมไทยแต่หมายความว่า เราก็เลือกที่จะเป็นหนึ่งฟันเฟืองใช่ไหมครับที่จะพัฒนาที่จะแก้ไขปัญหาได้ถูกต้องไหมครับถ้าไม่มีใครเริ่มแล้วเมื่อไหร่มันจะเริ่มเมื่อไหร่มันจะเกิดขึ้น
อืม เมื่อไหร่มันจะไปข้างหน้าใช่
ใช่ไหมครับก็อยากให้มองว่าเราทุกคนคือฟันเฟืองอีกหนึ่งฟันเฟืองที่ทำให้ ความอยากเปลี่ยนแปลงของเราเนี่ยมันก้าวต่อไปครับ
ใช่
เฟรม
ส่วนตัวหนูก็เห็นด้วยกับน้องไตเติ้ลแต่ว่าถ้าบางอย่างที่มันดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราสามารถทำให้ดีขึ้นได้อีก
อืม ครับ
โดยการที่เรายังยึด มาตรฐานเดิมได้ใช่
ครับ ครับ
ค่ะ
วันนี้ลุงอีลุงอีลุง
<laughs>
ลุงเคยท้อเคยสิ้นหวัง กับโลกที่ในอยู่ในสังคมปัจจุบันเนาะ
ครับ
อาจจะล้าละ แต่มาได้คุยกับเติ้ลคุยกับเฟรมแล้วก็เริ่มมีความหวังขึ้นแล้วก็ไม่อยากฝากอนาคตไว้กับเติ้ลอย่างเดียวเนาะแต่หมายความว่ารุ่นของเติ้ลเพื่อนๆของเติ้ลคนที่ได้รับฟังได้ฟังสนทนาของพวกเรา ก็คงจะมีอะไรดีๆนะที่แตกต่างกันในแต่ละสาขาอาชีพ
ใช่ครับ
และเป็นความหวังให้กับตัวเอง ความหวังให้กับประเทศชาติในอนาคต วันนี้โชคดีมากที่ได้มาคุยกับเติ้ลและก็เฟรมขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณพี่ครับขอบคุณ
ขอบคุณค่
ครับ
ครับ
ะ